สวัสดีครับผมโอจินจินนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ VTuber News สไตล์เจปังเจแปนนะฮะ สัปดาห์นี้มาพบกันปลายสัปดาห์หน่อยหนึ่งเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็มี2คลิปก็ถือว่าชดเชยกันไปแล้วก็แล้วกันนะฮะ สัปดาห์นี้ก็ยังไม่พ้นเรื่องราวหนักๆนะที่หลายๆคนก็คงฟังจากหลายๆช่องกันไปแล้วแหละแต่เราก็ยังจะเล่าอยู่ดีนะครับเพราะเราหน้าด้าน <laughs> Shino Laila ครับผมค่าย Wactor นะครับผมเรื่องราวก็เริ่มก็อยู่ดีๆแล้วครับผมก็ถูกเผยตัวจริงโดยค่ายตัวเองซะงั้นนะฮะซึ่งเรื่องราวก็เริ่มบานปลายมาตั้งแต่วันที่28ธันวาคมนะฮะปีที่แล้ว2021ค่าย Wactor ประกาศพักงาน Shino Laila นะฮะเนื่องจากทำผิดสัญญาว่างจ้างกับ ทาง Wactor แต่ไม่บอกว่าทำผิดสัญญาอะไรจนกระทั่งเมื่อวันที่2มีนาคม2022ที่ผ่านมานะฮะทาง Wactor ได้มีประกาศซึ่งผมเนี่ยก็ได้อ่านมาจากหน้า Twitter ทางการของบริษัทนะฮะใจความก็มีประมาณว่า Wactor จะดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายโดยดำเนินการทางกฎหมายกับ Shino Laila แถมในประกาศก็มีการประกาศชื่อจริงไว้ในประกาศด้วยนะฮะซึ่งแต่เราจะไม่อ่านชื่อนะครับผมเพราะหลายคนคงรู้อยู่แล้วถ้ายังไม่รู้ก็ไปหาอ่านเอาเองนะครับผม ที่จะฟ้องร้องกันเนี่ยที่เป็นคดีความเนี่ยก็คือเอาเรื่องจากหน้าประกาศนะฮะทาง Wactor เห็นว่าระหว่างพักงาน Shino Laila ไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะครับผม Shino Laila ยังทำกิจกรรม VTuber โดยที่ใช้ Account อื่นนะครับผมและยังมีการเปิดรับ Monetization หรือก็คือการรับเงินจาก YouTube นะครับผมตอนที่พักงาน Wactor ได้พบว่ามีการนำข้อมูลด้านเดียวไปเล่าให้บุคคลภายนอกฟังเสมือนว่าตัวเองเป็นเหยื่อผู้ถูกกระทำทาง Wactor ก็เลยจะดำเนินการทางกฎหมายในเรื่องนี้เพราะถือว่าทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ทางไลล่าก็แค่เขียนผ่านทาง Twitter ตอบนะครับผมก็สรุปว่าก็คงจะไม่ทวิตอะไรมากเรื่องนี้แต่ก็จะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญให้รอบคอบนะครับผมแล้วก็มีกัดนิดหน่อยว่าไม่อยากทำผิดกฎหมายเหมือนอีกฝั่ง นะครับผมเท่ดีเท่ดี <laughs> แน่นอนว่าปฏิกิริยาของชาวบ้านชาวช่องนะฮะส่วนมากไม่ค่อยเห็นด้วยกับทาง Wactor นะฮะที่ทำการ doxing คนในสังกัดตัวเองแบบนี้นะครับผม ก็มีคอมเมนต์หนึ่งสั้นๆนะครับใน Reddit นะครับแต่ว่าถูก upvote สูงสุดในกระทู้นั้นเลยก็คือก็ถ้าแปลเป็นไทยก็บริษัทที่ทำแบบนี้นี่มัน dick move นะครับผมก็แปลไทยนะครับผม dick ก็เป็นอวัยวะที่อยู่ต่ำหน่อย move ก็แปลว่าการกระทำแปลก้อมแก้มก็คือบริษัทที่ทำแบบนี้โคตรต่ำเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับกระบวนการทางกฎหมายหลุดออกมาให้เราได้ติดตามต่อหรือเปล่านะครับผมถ้ามีเราจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไปนะครับผมส่วนเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับไลล่าและแฟนๆของเธอต่อไปอยู่ที่นี่นะครับ ล่ะครับผมต่อไป ก็เป็นข่าวของ stream Hololive นะครับผมก็เริ่มด้วย stream วันเกิดของ Sakura Miko นะครับเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ในชื่อไลฟ์ว่า Sakura Miko Birthday Party Virtual Live 2022 นะครับเป็นคอนเสิร์ต 3D ตามมาตรฐานของ Hololive นะครับมีเพลงที่ร้องเดี่ยว มีเพลงที่ร้องคู่เหมือนกับที่เคยเล่ามานะฮะ guest ที่มาร่วมเพลงในงานนี้ก็มีเยอะทีเดียวครับผมเพลงร้องเดี่ยวส่วนมากจะเป็นเพลงสนุกๆจาก Vocaloid P นะครับผมพี่ว่า เพลง Do My Best ของคิโนชิตะนะครับเพลง Blue ของโทโกโทโกเพลงแฟนซ่าของ Honey Work นะครับผมแล้วก็มีเพลง guest เพลงที่ร้องกับ guest นี่น่าสนใจมาหลายเพลงทีเดียวครับผมโอ้มีเพลง character ครับผมจากอนิเมะโอ้โหเรื่อง Lucky Star ครับไม่รู้ว่าทันกันอยู่หรือเปล่าครับเพลงเนนิเงะเดรีเซตนะครับผมเป็นเพลงที่หาคนร้อง cover ยากมากๆครับรอบนี้มาร้องกับโนเอลอันนี้ของดีทีเดียวครับมีเพลงคาเซโนมานิมานินะครับผมเพลงร้องกับซูบารุกับมิโอเพลงไลอาแดนนะครับเพลงนี้เป็นเพลงของเดโคนินะร้องคู่กับแฟร์เพลงทอนเดโมวันเดอร์ของซาซาคุเรยูเคอันนี้ร้องกับแฟร์กับโปก้านะครับผมมีร้องเพลงเปิดการ์ดคัปเตอร์ซากุระตัวแรกสุดเลยนะครับผม Catch You Catch Me ครับผมกับบูมเมอร์นะครับผมมารีนกันโจ เซนโจนะเซนโจนะครับผมไฮไลท์ของเพลงคู่เนี่ยก็จะมาอยู่ที่ partner ทางธุรกิจนะครับผมคู่มิโคเมตฮะมิโกะกับซุยเซมากับเพลงที่โอ้ยไม่น่าจะไม่ได้ฟังกันมานานมากเลยนะครับเพลงยาคุโซคุโนกิซุนะ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลง insert จากอนิเมะเรื่องเคียวไคโนคานาตะนะฮะถ้าเกิดคนที่เคยดูเรื่องนี้เพลงนี้ก็คือเพลงไอดอลที่ร้องในเรื่องนะครับผมแต่ร้องในเรื่องแค่ครั้งเดียวนั่นเองไม่ได้เป็นเพลงเปิดหรือเพลงปิดเลยอาจจะไม่ได้คุ้นหูกันเท่าไหร่เป็นเพลงที่หาฟังยากเพลงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปิดคอนเสิร์ตด้วยเพลง original ของมิโกะครับซากุระคาเซเป็นคอนวันเกิดที่มี setlist เพลงน่าสนใจทีเดียวนะครับ balance เพลงได้ดีทีเดียวระหว่างเพลงที่ดังๆติดหูแล้วก็เพลงตามความสนใจของเจ้าของคอนเสิร์ตนะฮะใครสนใจก็ไปติดตามกันได้ที่ช่องของมิโกะนะครับเมื่อวันที่5ธันวาคม 5 มีนาคมที่ผ่านมา ผมยังอยู่ปีที่แล้วอยู่โทษทีนะครับผมอ่ะ มาต่อก็ด้วยวันเกิดของคนต่อไปนะครับผมก็เป็นวันเกิดของ Nene ครับผม Hololive รุ่น 5 นะครับผมเกิดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม stream นี้ก็จะทั้งเต้นทั้งร้องกันสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะครับผม stream นี้เนี่ยเน้นเพลงอนิเมะครับผมเปิดตัวด้วย Meteor Impact ครับผมร้องคู่กับโยซูระเมลครับเป็นเพลงแม่มดน้อยเมรูรุจากอนิเมะเรื่องโอเรอิโมะนะฮะน้องสาวผมไม่น่ารักยังจำกันได้กันอยู่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ถ้าผมไม่ได้ฟังนี่ลืมไปแล้วนะเพลงนี้มีเพลงนามาเอะโนไนไคบุสึนะครับเพลงเปิด แรกของไซโคพาร์ทอันนี้ร้องคู่กับโทวะกับซุยเซนะครับผมไอตัวนี้ไอตัวเขาเรียกว่าไงเว้ยการออกแบบท่าเต้นเท่มากครับผมอันนี้คักโค้ยครับโค้ยครับเจ๋งมากทีเดียว แน่นอนว่าต้องมีเพลงนี้ครับผมสึมาริว่าอิซึโมะคุจิเคไนครับผมก็เพลงของเธอเองครับผมที่ร้องคู่กับซูบารุกับอาควา ร้องเหมือน original เพราะเพลงนี้เธอเป็น original ครับผม เป็นเพลงปิดของอนิเมะเมื่อปีที่แล้วนะฮะจาฮีซาม่าวะคุจิเคไนนะครับผมและจบภาคแขกรับเชิญด้วยบูแคปเปอร์ครับเพลง original ของรุ่น 5 อันนี้แน่นอนถ้าเธอมาร้องกับเพื่อนๆรุ่น 5 นะครับผมโปก้า โบตันรามี่นะฮะ แล้วก็สี่เพลงสุดท้ายก็เป็นเพลงร้องเดี่ยวนะครับ เริ่มจากเพลงสุดเสื่อมของกัชเบลครับจิจิโอโมเง กัชเบลนี่เห็นว่าจะมีภาค 2 ประกาศทำภาค 2 นะครับผมแล้วก็จิจิโอโมเงนี่เป็น เพลงในตำนานของภาคหนึ่งทีเดียวฮะดูใน YouTube ได้นะ แล้วก็หักอารมณ์ด้วยเพลง ballad นะครับ เพลง Precious ของอิโตยูนะอันนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ฟังเหมือนกัน มีเพลง Break Beat Park นะครับผมจาก Sword Art Online Ordinal Scale แล้วก็จบด้วย F and 4 นะครับเพลงจากอนิเมะฮะนางยิโนะอาสึคาระออฟที่2ฮะ เอาจริงๆ เพลงที่เลือกมาดังนะ แต่เพลงเก่า <laughs> บางเพลงนี่อันนี้อย่าง F and 4 กับ Sword Art Ordinal Scale นี่ไม่ได้ฟังจากไลฟ์นี้นี่ลืมไปแล้วเหมือนกันนะ <laughs> เพลงอนิเมะคนที่ชอบเพลงอนิเมะก็น่าจะชอบ setlist นี้จาก Nene นะครับผมก็ลองไปฟังกันดูได้ครับ แล้วก็มากระโดดมาที่ Holo Council นะครับผม เป็น stream วันเกิดเก๋ๆครับผม Happy Not Birthday ครับผมของ Hakos Baelz เนื่องจากเธอเกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์เล่าไปแล้วเมื่อ stream ที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ไม่มีวันที่ 29 ก็เลยเป็น stream Happy Not Birthday ไปครับผม ก่อน stream วันเกิดก็มีการ premiere เพลง original เพลงแรกของเธอนะครับ ชื่อเพลง Play Dice นะครับ เพลงนี้ produce โดย Camelia ที่เคยทำเพลง Image Soundtrack ให้กับ Holo Meet นะฮะตอนครึ่งปีถ้าจำกันได้ฮะ เป็นเพลงป๊อปสนุกๆนะครับ ออกมาน่าสนใจทีเดียวครับ ส่วน stream Happy Not Birthday เนี่ยก็จะเป็น stream พูดคุยครับผมก็คือมีการ call in สุขสันต์วันเกิดนะครับ มากันครบครับ Holo Meet Holo Council Iris Holo Light Holo Star คนที่ไม่เคยฟังเบลก็อาจจะสงสัยว่าไปคุยกับ Hololive Holostar ยังไงนะ คือภาษาญี่ปุ่นเบนี่คล่องปอครับผมไปรับไปลาครับหายห่วงครับผมคุยกันหูดับตับไหม stream นี้เนี่ย stream 4 ชั่วโมงครับผม stream ไม่ใช่4 ชั่วโมงนะ4 ชั่วโมงเลย4 ชั่วโมงไปนิดๆด้วยครับผมพูดคุยกับเพื่อนๆในสังกัดนี่31คน โหแม่งเกินขึ้นบริษัทเลยนะ <laughs> คือเยอะมากนะครับขออนุญาตไม่กล่าวว่าพูดกับใครบ้างนะเดี๋ยวเสียเวลาเลยใช้เหตุ ถ้ารวมคนที่ call in มาไม่ได้ ก็คือ call in มาไม่ได้ครับไม่ว่างหรือติดเวลาสักอย่างเนี่ยก็มาเป็นวิดีโออีก5คน รวมเป็น36คนครับฟังกันหูดับตับไหมครับ4 ชั่วโมงกว่าๆถ้าพอคนเยอะๆเนี่ยก็มีสัญญาอะไรต่างๆ ที่เบให้ไว้กับคนที่มา call in เยอะเหมือนกันนะครับผมก็มีสัญญากับโชโกะเซนเซฮะจะ stream ASMR ด้วยกันนะครับผมมีสัญญาว่าจะเล่นเกม Power Wash Simulator กับโครนี่ฮะสัปดาห์นี้รู้สึกจะมีวันเกิดของโครนี่ด้วยนะ ต้องเราติดตามกันว่าโครนี่จะทำอะไรนะฮะ stream วาดรูปกับ Nene นะครับผม Holo ID รุ่น 2 มีไปสัญญากับโคโยริกับอิโรฮะนะครับผมโฮโลคุสึรุ่น 6 นะว่าจะ collab ด้วยกัน แต่ยังไม่บอกว่าจะ collab อะไร แต่กับโคโยริคงเล่นเกมแหละครับผมเพราะแกเล่นเกมลูกเดียวเลย <laughs> ส่วน stream พากย์เสียงเบวอสก็จะมี stream พากย์เสียงเบวอสกับ Nene นะครับผมที่วันเกิดเจ้าของวันเกิดตะกี้นี้ที่เราเล่าไปเบวอสนี่จะเป็น stream พากย์เสียงนะฮะโดยที่มีหลายตัวละครแต่ว่าคนพากย์ก็จะเป็นเบคนเดียวแต่รอบนี้เดี๋ยวจะมี Nene เป็นแขกรับเชิญนะเดี๋ยวก็ต้องรอคอยฟังว่า เป็นอะไรอะไรยังไงนะครับผมก็ collab ต่างๆของเธอต่อจากนี้ไปก็รอชมกันได้นะครับ มีข่าวเล็กๆนิดนึงจากทางนิจิซังจินะครับผมก็คือมีสกิโนมิโตะ ติดโควิดครับผม <laughs> เมื่อ ก็เธอได้บอกทางทวิตเตอร์เมื่อวันที่8มีนาคมที่ผ่านมานะฮะก็แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้เข้าใกล้ staff หรือว่า river คนอื่นนะครับผมก็คนอื่นน่าจะปลอดภัยแล้วตอนนี้ก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะฮะรู้สึกก็คือตั้งแต่8มีนาที่ประกาศว่า ติดโควิดก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวทาง Twitter นะฮะก็ขอให้หายเร็วๆโดยวันนะครับผมสึกิโนมิโตะ แล้วก็อีกคนนึงจากนิจิซังจิเพิ่งออกอัลบั้มไปครับผมคุซุฮะครับผมอัลบั้ม Sweet Bite นะฮะ เราเที่ยวที่ วันนี้ที่อัดเทปนี่ก็คือวันที่10มีนาคมนะครับผมอัลบั้มนี้ติดอันดับ2ของ Oricon Chart นะครับ ยอดขาย 39,093 แผ่น ครับผมก็ต้อง รอดูว่าไอ้ 39,000 ของวันนี้เนี่ยจะสามารถเข้าไปถึง ติด10อัลบั้มสุดยอดของประจำสัปดาห์ของ Oricon Chart ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดสัปดาห์หน้าก็อาจถ้าเกิดทำยอดขายได้ดีก็อาจจะมาอัปเดตกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ละครับก็สัปดาห์นี้ ก็เหมือนสรุปวันเกิดสาวๆใน Hololive ซะส่วนใหญ่นะครับผมเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืม stream ต่างๆของทางช่องเจปังเจแปนนะครับคุยเรื่องปังตำเรื่องว้าวเล่ามุมญี่ปุ่นแบบย่อยง่ายจนต้องลองว่าซุงโง่ยนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีระบบ Subscription เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้แล้วนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอกันลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับผมโอจินจินครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม